สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมากินมาม่ากันทุกคน กินบะหมี่ ไม่ใช่บะหมี่หรอก มันคือน้ำมาม่า เอามาเป็นไปเองไหม ทุกคน เชื่อไหม คือไม่ใช่อย่างนี้หรอก เมื่อกี้ผมพูดว่าเชื่อไหม แต่ผมพูดผิดเฉยๆ มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่า โกรธสุดๆ เพื่อนของผมบอกว่าจะลบไลน์ผมแล้วแถมจะแฮ็กรหัสผม มันคือเรื่องปลอมหรือเปล่า หรือมันคือเรื่องจริง ถ้าเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวผมจะมาลงอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเรื่องปลอมผมจะไอ้นี่เลย ฮาๆ แบบขำอ่ะ เออ ที่ผมทำคลิปรอนาน เพราะว่าผมเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ เวลาก็เลยแบบเล่นไม่ทันเนี่ย
ตั้งแชร์หวังว่าให้หมดหนี้ แถบที่หนึ่งแถบมาเพิ่มหนี้
ไม่ใช่หรอก มันคือลูกอมอะไรไม่รู้ มันเป็นลูกอมยาอมที่แบบ อะไรไม่รู้อะ ซื้อมาทำไมไม่รู้เนี่ย ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามตอนนี้ผม 144 เอ้ย 140 เอ้ย 104 คนแล้วนะครับทุกคน และคลิปที่ผมกินมาม่าเผ็ดเกาหลีสกุล3เนี่ย
แกไม่เคย
มันคือเรื่องจริง
คุณสังเกตได้ไง
เรารู้แค่สองคนนะ
สังเกต
เรารู้แค่สองคนเองนะว่า เรารู้แค่สองคนเองนะว่าเราอะจริงๆเราใส่พริกน้อยก็เลยกินได้หมด รู้กันแค่สองคนเองนะ
ลูกเขาเองเหรอ แต่ว่าเขานี่แต่คนไทย แต่ก่อนหวังว่า แชร์2,500แชร์2,500แชร์2,500แชร์เป็น5,000
ไม่ได้หรอกกลัวมัน
ส่งแชร์อย่างเดียว2,500หมดหนี้นะ แกเครียดอะ รีบกินด้วยเลย แกอด เลยเป็นแบบนี้
ใช่ไหม
นายน้ำมนต์เผ็ดเหรอ
เปล่า กินน้ำคือน้ำ
เสียงอะไรดัง
ไม่รู้อะเสียงอะไรดัง ใครเคยอยู่เมืองไทยแล้วไปเมือง
อร่อย
เปิดแล็บ เปิดแล็บ จริงๆที่ผมไม่ได้จริงๆอ่ะ ทุกคนอาจจะรู้ได้ว่าช่องของผมเนี่ยเป็นช่องที่ ลงด้วยไม่มีคำหยาบหรือบางครั้งก็มีคำหยาบเป็นการขอโทษของผม ทุกคนไปดูคลิปนี้ได้เลย คลิปมาม่าเผ็ดมาเลเซีย และที่มีตัวเคตรงเนี้ย เป็นเพราะว่าเพื่อนผม แอบโชว์นิ้วกลางตอนที่ผมไม่อยู่ เอาตรงๆนี้มันโชว์นิ้วกลางใส่ตอนที่เราแบบไม่มีเราไม่อยู่ เขาชอบทำอะไรแบบลับๆแล้วสุดท้ายก็ปิดคลิปแล้วผมโชคดีนะผมมีไอตัวเคถ้าผมไม่มีนะคงต้องเริ่มใหม่อ่ะคงต้องเริ่มคลิปใหม่หมดเลยอ่ะ ยาย ผมขออนุญาตถามยายหนึ่งนะครับ ยาย
ว่า
อิ่มแล้วยายมาม่า
เออ
ไม่ได้เผ็ดหรอกแต่แค่ว่ามันมีผักไง ผมไม่ชอบกินผักทุกคน คุณอาจจะรู้ได้ผมไม่เคยกินผักเลย
ป้าคิดให้แกหมดเรื่องแล้ว
ท้องก็เลยผูกหรือบางครั้งท้องผมเสีย
แต่แกเคยคิดให้ป้าไหม
เอาให้หนูไปหยิบเอง
ป้าไม่ได้เอาเอง แต่เห็นว่าแกลำบากใจ ก็เลยช่วยให้หมดหนี้ลงไป แต่ของป้า ป้าคงบอกได้ โดยไม่บ่นให้แกฟัง ไม่เคยทวง
กินหมดแต่จริงๆมาม่าผมยังกินไม่หมดหรอกทุกคนลองดูดิ ยังไม่หมดแต่แค่ว่า ไม่ชอบกินผักเฉยๆแหละ
แค่เข้าใจความคิด
ตะเกียบเนี่ยผมอยู่มานานประมาณ ไม่ได้เป็นเดือนๆละ 3 วันเอง3
แค่ลองบอก
วันนี้ผมเหลือตะเกียบไว้เองนะ
ป้าก็ไม่รู้ว่าแกรับปากไปตอนไหน
เอาตรงๆ เอ๊ะกี่วันวะ
ถ้าป้าพูดก็คือว่า ต่อไปแกไม่ต้องทวงแล้ว ป้าก็ตอบ
อันนี้ผมขอคิดก่อนนะ
แกดูไอ้ทิ้งดิ แกดูไอ้ทิ้งดิ มันเป็นหลาน มันไม่เคยช่วยอะไรมาเลย
4 วันดูตะเกียบดิ4 วันยังเป็นในนี่อยู่เลย ยังเหมือนเดิมเอาไปทำความสะอาด
แล้วเขาก็ทิ้งป้า
คนอาจจะคิดว่าต้องทำความสะอาดแต่ผมไม่ต้อง ตะเกียบผมสะอาดอยู่แล้ว จริงๆมันไม่สะอาดหรอกแต่แค่เขียด